ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับมิ้นจังอีกแล้วนะคะ แฟนคลับท่านใดที่มาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจมิ้นจังกะละมังมอให้ด้วยนะคะ โอเค อี พี นี้ชื่อตอนว่าร่างในชุดคลุมปรากฏตัว เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ เจ้าเมืองกวนจิน ท่านเจ้าเมือง เสียงตะโกนจำนวนนับไม่ถ้วนดังขึ้นจากกำแพงเมือง เย่หลินเหลียนแม่ทัพเพิงองครักษ์สามและผู้ฝึกตนขั้นเก้าคนอื่นต่างผ่อนคลายลง ทุกคนมองไปยังร่างในชุดสีเงินทองด้วยความตื่นเต้น ชื่นชมและเคารพ บุรุษผู้นั้นราวกับเทพเซียน ด้วยแสงสีเงินที่ส่องประกายรอบร่าง ในขณะที่เขาบดขยี้เจ้าสัตว์ปีศาจในเสี้ยวพริบตา พลังที่หลงเหลือสามารถฆ่าสัตว์ปีศาจระดับสุดยอดใกล้ๆได้ในเสี้ยววินาที สร้างความตื่นตะลึงให้กับทุกคน รอยเลือดปรากฏขึ้นบนร่างของสุนัขสีดำ ในขณะที่มันมองไปยังเจ้าเมืองกวานจินอย่างระแวดระวัง เยี่ยม เจ้าเมืองกวานจินจะฆ่าเจ้าสัตว์ปีศาจ สีหน้าของเหล่าผู้ฝึกตนที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแปรเปลี่ยนไปเป็นความยินดีและคาดหวัง ในสายตาของพวกเขา เจ้าเมืองกวนจินนั้นนับเป็นเทพเจ้าที่สามารถเอาชนะทุกคนบนโลกได้ เจ้าเฟิงพ่นลมหายใจออกในขณะที่ยืนอยู่บนกำแพงเมือง ก่อนหน้านั้นเขาได้เตรียมตัวที่จะหนี หากทุกสิ่งเข้าสู่จุดที่ย่ำแย่ที่สุด และดวงตาซ้ายของเขาได้คำนวณทางที่ดีที่สุดในการหลบหนีเอาไว้แล้ว ในตอนนั้น ดวงตาซ้ายของเจ้าเฟิงได้กวาดสำรวจร่างของเจ้าเมืองกวานจิน และเจ้าสัตว์ปีศาจ พลังของทั้งสองนั้นเหนือกว่าขั้นเก้าแห่งหนทางผู้ฝึกตน และเข้าสู่หนทางเซียนอย่างไม่ต้องสงสัย เจ้าเมืองกวานจินลอยลงจากอากาศและส่งคลื่นอากาศไปรอบด้าน เจ้าเมืองกวานจินได้ก้าวข้ามขั้นเก้าแห่งหนทางผู้ฝึกตน ด้วยพลังของเขาสามารถใช้ควบคุมสายลม และทำให้เขาลอยตัวได้ เจ้าเฟิงสรุป การบินเป็นความฝันของคนจำนวนนับไม่ถ้วน แม้ว่าผู้ฝึกตนในหนทางแห่งเซียนนั้นจะไม่อาจบินได้ แต่พลังของพวกเขาก็ยังสามารถทำให้ผู้ฝึกตนขั้นเก้าต้องมองพวกเขาด้วยความหวาดกลัว เจ้าตัวบัดซบนี่คือโลกของมนุษย์กลับไปยังป่าเมฆาคอยซะ เจ้าเมืองกวนจินยืนอย่างสูงส่งอยู่บนพื้นและเอ่ยสั่ง ภายใต้แรงกดดันจากพลังฝึกตนในหนทางแห่งเซียนของเขานั้น สัตว์อสูรนับแสนตัวนั้นก็ได้ตัวสั่นทันที ด้วยความหวาดกลัว หากเจ้าสัตว์ปีศาจไม่ได้อยู่ที่นี่พวกมันย่อมล่าถอยไปนานแล้ว เจ้าเฟิงรู้สึกได้ถึงแรงกดดันบางอย่าง ความรู้สึกอุ่นร้อนแผ่กระจายออกจากดวงตาซ้ายของเขาและพุ่งพล่านไปทั่วร่าง ทำให้แสงในมิติในดวงตาซ้ายของเขาเข้าใกล้ เจ็ดจุดเก้า ฟุต ความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้หัวใจของเจ้าเฟิงเต้นเร็วขึ้น ตั้งแต่ที่เขาหลอมรวมเข้ากับดวงตาซ้าย เจ้าเฟิงก็รู้สึกได้ถึงความสามารถแฝงที่ไร้ขีดจำกัดครั้งแล้วครั้งเล่า ในคราวนี้ พลังฝึกตนของเขาได้เพิ่มขึ้นภายใต้แรงกดดันภายนอก บัดนี้เจ้าเฟิงรู้สึกว่าความสามารถแฝงในอนาคตของเขาได้เหนือกว่ากายครึ่งจิตวิญญาณแล้ว ในขณะที่เขากำลังครุ่นคิดนั้นเอง การต่อสู้เบื้องล่างก็เริ่มต้นขึ้น เจ้าสัตว์ปีศาจโบกกรงเล็บของมันราวกับสายฟ้าสีดำที่แล่นวาบผ่านท้องฟ้า แรงระเบิดนั้นได้ทำลายทุกสิ่งในระยะ สามสิบ เมตร เพียงแค่พลังทำลายจากมันทำให้ศีรษะของเจ้าเฟิงเสียวแปลบ หากพวกเขาปล่อยให้เจ้าสัตว์ปีศาจเข้ามาในนครหลวงกวานจิน ผลลัพธ์คงไม่อาจจะคิดได้ ระลอกสิบกางเขนพิพากษา แขนของเจ้าเมืองกวานจินพลันแปรเปลี่ยนไปเป็นแสงสีเงินเฉียบคม ประกายแสงส่องวาดผ่านอากาศมุ่งตรงไปยังร่างของเจ้าสัตว์ปีศาจและตัดออกเป็นชิ้นในเสี้ยววินาที พื้นดินสั่นสะเทือนพร้อมกับที่ฝุ่นฟุ้งกระจายขึ้น และเสี้ยววินาทีต่อมาร่างทั้งสองก็หายไป เจ้าเมืองกวานจินและเจ้าสัตว์ปีศาจได้เข้าปะทะกันอย่างรวดเร็ว เพียงพลังที่เหลือก็เพียงพอที่จะฆ่าปักษาใกล้ๆได้ ร่างทั้งสองนั้นเล็กจ้อยเมื่อเทียบกับสัตว์ปีศาจตัวอื่น แต่ทว่ากลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมานั้นทำให้สัตว์อสูรอื่นๆนั้นต้องร่างสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว ผู้ฝึกตนบนกำแพงเมืองกั้นลมหายใจขณะที่เฝ้ามอง แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถกระทำความเข้าใจในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ มีเพียงเจ้าเฟิงที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนด้วยสายตาของเขา พลังความเร็ว พลังทำลาย เป็นไปได้อย่างไรที่มนุษย์จะมาถึงระดับนี้ เจ้าเฟิงสูดลมหายใจลึก และพบว่าเขาเห็นได้ชัดกว่า เขาจึงสามารถทำความเข้าใจถึงความแข็งแกร่งของผู้ฝึกตนในหนทางแห่งเซียน ผู้ฝึกตนในหนทางแห่งเซียนนั้นอาจจะตัดสินชะตาของจักรวรรดิในสามสิบจักรวรรดิได้ ดังนั้นแล้วกระทั่งราชาก็ยังต้องเคารพคนเหล่านี้ เจ้าเมืองกวนจินเป็นหนึ่งในนั้น เขามีพลังเป็นที่สุดในนครเมคา เมื่อคนผู้หนึ่งเข้าถึงหนทางแห่งเซียน เวลาในการต่อสู้นั้นจะสั้นนัก แต่ทว่าจำแต่ทว่าจำนวนกระบวนท่าที่ปะทะกันนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมาก ใจกลางการระเบิดนั้น เจ้าสัตว์ปีศาจได้คำรามอย่างเจ็บปวดในขณะที่เพลิงทมิฬได้ลดบริเวณลง ในเวลาเดียวกัน แสงสีเงินบนร่างของเจ้าเมืองกวนจินก็ได้สว่างขึ้น เจ้าเมืองกวนจินนั้นแทบจะไม่ได้รับบาดเจ็บเลย แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในขอบเขตเดียวกัน เขามีวิชาและทักษะที่ดีกว่าจริงๆ เจ้าเฟิงมองร่างทั้งสอง ความกลัวและความหวาดระแวงปรากฏขึ้นในดวงตาของเจ้าสัตว์ปีศาจ ในขณะที่มันล่าถอยอย่างรวดเร็ว การกระทำของมันทำให้สัตว์อสูรนับแสนเบื้องหลังพลันตกอยู่ในความโกลาหล หนีอย่างนั้นเหรอ เจ้าเมืองกวนจินหัวเราะเย็นชาก่อนจะโบกแขนผ่านอากาศไป ในขณะที่เขาทำเช่นนั้นประกายแสงยาวแปดเมตรก็ได้ลอยไปหาร่างของเจ้าสัตว์ปีศาจทิ้งร่องรอยบาดลึกถึงกระดูกเอาไว้ ร่างทั้งสองพุ่งผ่านกองทัพสัตว์อสูร ฮะ ไอเวรพวกนี้มันหนีแล้ว ทุกคนโจมตี สัตว์อสูรกับสัตว์ปีศาจเหล่านี้มีชิ้นส่วนที่มีค่า เราสามารถขายได้ เหล่าผู้ฝึกตนในนครหลวงกวานจินกระตือรือร้นพุ่งออกจากเมือง หนานกงฟั่น เจ้าเฟิง เจ้าอยู่เฟย เฟิงฮันเย่ เราจะตามไปดู และดูว่าท่านอาจารย์จัดการกับเจ้าสัตว์ปีศาจยังไง หยางซิงชั่นเอ่ยอย่างตื่นเต้น อีกด้านนั้นเป่ยโม่ได้ไล่ตามเจ้าเมืองกวานจินไปเรียบร้อยแล้ว ทหาร ดันไป แม่ทัพเฮิงออกคำสั่งกับกองทัพ ในขณะที่เหล่าผู้ฝึกตนลอยไปยังกองทัพสัตว์อสูร ได้ เจ้าเฟิงผงกศีรษะและไปพร้อมกับศิษย์คนอื่นๆ เพื่อตามไปยังทิศที่ผู้เป็นอาจารย์มุ่งหน้าไป เจ้าเฟิงนั้นสนใจอย่างมากเกี่ยวกับวิธีที่ผู้ฝึกตนในหนทางแห่งเซียนใช้ในการต่อสู้ ดวงตาซ้ายของเขาสามารถเห็นภาพของเจ้าเมืองกวานจินและเจ้าสัตว์ปีศาจต่อสู้กันได้หลังติดตามไปนับสิบลี้ เจ้าเมืองกวานจินและเจ้าสัตว์ปีศาจต่างหยุดลงที่ป่าใกล้ๆ เจ้าสัตว์ปีศาจนั้นเต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บ โลหิตไหลหยดลงบนพื้นในขณะที่มันคุกเข่าลงบนพื้นแบบไม่อาจขยับร่างได้ ร่างของเจ้าเมืองกวานจินแข็งเกร็งและไม่ขยับ หืม สถานการณ์เป็นยังไงกันนะ เจ้าเฟิงสงสัยเล็กๆในตอนนี้ เป่ยมั่วอยู่ห่างออกไปยี่สิบสี่ลี้ ไม่อาจจะเห็นได้ว่าเกิดสิ่งใดขึ้นได้อย่างชัดเจน แต่ทว่าเจ้าเฟิงที่อยู่ห่างออกไปนับสิบลี้มองเห็นสถานการณ์ได้ เจ้าสัตว์ปีศาจนั้นไม่ได้คุกเข่าลงเพราะเจ้าเมืองกวานจิน เพียงเพราะแผ่นหลังของมันนั้นให้กับเขาอยู่ หันให้กับเขาอยู่ นั่นผู้ใด เจ้าเมืองกวานจินนั้นเคร่งเครียดอย่างมากในขณะที่ปลดปล่อยพลังจิตอันน่าหวาดเกรงออกมา ฮึ มีผู้ฝึกตนอยู่ฟ้านอยู่ในนครหลวงกวานจิน ร่างในชุดคลุมนั่งอยู่เหนือปักษาสีดำ ภายใต้ผ้าคลุมปรากฏดวงตาสีฟ้าน้ำแข็งจับจ้องไปยังร่างของเจ้าเมืองกวานจินพร้อมหัวเราะ นั่นเขานี่ หัวใจของเจ้าเฟิงสั่นสะท้านในขณะที่เห็นภาพนี้ในระยะห่างออกไปนับสิบลี้ เจ้าเฟิงเห็นคนผู้นี้มาก่อนในระหว่างที่เขาปฏิบัติภารกิจกวาดล้างกองโจร และเจ้าเฟิงได้มีความรู้สึกว่ากองทัพสัตว์อสูรนั้นมีความเกี่ยวข้องกับเขา เหตุใดเจ้าจึงควบคุมกองทัพอสูรมาจู่โจมเมืองมนุษย์เช่นนี้ เจ้าไม่หวาดกลัวการร่วมตัวกันของสิบจักรวรรดิหรอกหรือ เจ้าเมืองกวานจินตวาดขณะที่แววตาสั่นระริก ร่างของปักษาสีดำกลางอากาศพลันกระพือปีกโฉบตรงลงมายังร่างของเขา สีหน้าของชายวัยกลางคนพลันแปรเปลี่ยนไปขณะที่ถอยไปนับสิบหลา สถานที่ที่เขาเคยอยู่นั้นพังทลายลงในเสี้ยววินาทีในขณะที่เจ้าสัตว์ปีศาจได้เห่าหอนอย่างเศร้าสร้อยก่อนที่จะสิ้นชีพ เจ้าเฟิงสูดลมหายใจเย็นเยียบเข้าไปอย่างช่วยไม่ได้เมื่อเห็นภาพนั้น ร่างของปักษาสีดำใต้ร่างนั้นในชุดคลุมแข็งแกร่งกว่าสุนัขสีดำนั่นอย่างน้อยสองเท่า แน่นอนว่าเขาทำได้เพียงมองเห็น ไม่อาจได้ยินสิ่งที่ทั้งหมดพูดคุยได้ ในขณะที่พวกเขาพูดคุยกัน สีหน้าของเจ้าเมืองกวานจินได้หมองหม่นลงเรื่อยๆ การละเล่นในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ ในที่สุดร่างในชุดคลุมพร้อมด้วยสีดวงตาสีฟ้าน้ำแข็งได้กวาดตามองไปยังร่างของเป่ยม่วยที่เกือบตามมาทันและหายไปบนท้องฟ้า เมื่อเป่ยม่วยไปถึงร่างลึกลับใต้ผ้าคลุมเช่นเดียวกับปักษายักษ์สีดำก็ได้กลายเป็นเพียงจุดสีดำบนท้องฟ้าแล้ว อาจารย์เกิดอะไรขึ้นกัน เขาคือผู้ใด เป่ยม่วยเอ่ยถามอย่างสงสัยในขณะที่เขามองตามร่างที่เลือนหายไป เจ้าเมืองกวานจินเงียบงันไปชั่วครู่ก่อนจะพ่นลมหายใจออก อันตรายได้ปรากฏขึ้นต่อสิบสามอาณาจักรแห่งป่าเมฆาคล้อยแล้ว ทว่านี่ก็ยังนับเป็นโอกาสสำหรับเจ้า ในขณะที่เขาเอ่ยเช่นนั้น เขาก็ได้มองไปยังศิษย์เบื้องหน้าด้วยความคาดหวัง โอกาสงั้นเหรอ เจ้าเฟิง หยางชิงชั่น เฟิงฮันเย่ และเจ้าหยูเฟย ก็ได้มาถึง จบไปแล้วนะคะกับ อี พี นี้ โอ้โห รู้สึกว่าไอ้คนที่มันแปลงร่างเป็นสัตว์อสูรได้นี่มันจะค่อนข้างมีความลึกลับน่าดูเลย กระทั่งเจ้าเมืองกวนจินก็ยังแบบว่ายังไม่สามารถเฉลยได้เลยนะว่าเป็นใครมานะ โอเค จบไปแล้วนะคะกับตอนนี้นะ ทุกคนก็สนุกมากๆเลย ยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อ อี พี ถัดไปแล้วกันเนาะ ยังไงก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับคนอ่านด้วยนะคะ